ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงาม และมีสีสันที่สดใส มีจำนวนถึง 99 ใบค่ะ หน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีและก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะ จะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ มีอีบุ๊กค่ะ ที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพ รายละเอียดต่างๆ หรือความหมายต่างๆ รวมทั้งมีคำทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง 99 ใบค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ทั้งคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะโดยการใช้ไพ่ Jitdermtae ในการทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 7 วันเกิดค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับวันแรกนะคะ ได้แก่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะดวงชะตาของท่านเกิดวันอาทิตย์ขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะคะ ที่เราฟังอยู่อธิษฐานนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งแล้วก็เลือกไพ่12ใบนะคะ ถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9จากนั้นก็เลือกไพ่12ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใด ท่านใดที่รับฟังอยู่นะคะ และต้องการอัปเดตดวงตัวเองนะคะ จากวันเดือนปีเกิดเป็นการใช้ไพ่ Jitdermtae นำทาง เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวในการใช้ไพ่ Jitdermtae มาได้นะคะ เป็นการรับฟังคำทำนายแนวทางการปรับเปลี่ยนแก้ไขในเรื่องต่างๆ ที่เราพบเจอนะคะ ติดต่อเรื่องการดูดวงส่วนตัว ดูไพ่ Jitdermtae ได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ และท่านใดสนใจเรียนรู้การอ่านไพ่ Jitdermtae เรียนรู้ง่ายค่ะ เข้าใจง่ายนะคะ 1 ชุดมี 99 ใบ หน้าไพ่นะคะจะมีข้อความคำทำนายให้เรียบร้อยค่ะ อาจารย์เน้นในเรื่องการทำความเข้าใจและที่สำคัญไพ่ชุดนี้อาจารย์เป็นคนออกแบบและประพันธ์ไพ่เองทั้งหมดนะคะ1ใบนะคะก็จะมีคำทำนายในรูปแบบอีบุ๊กเตรียมให้กับคุณ ในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็คำแนะนำครบทั้ง99ใบเลยนะคะ ได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการอ่านไพ่เลยคุณก็สามารถอ่านได้เปิด1ใบก็ได้คำตอบเปิด3ใบก็ได้คำตอบวันนี้อาจารย์จะเปิดทั้งหมด12ใบเพื่อเห็นภาพรวมสถานการณ์ทั้งหมดของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเราเริ่มต้นจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบน6แถวล่าง6ตามตำแหน่ง12ภพนะคะ ต้องบอกกันนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมีนิสัยอารมณ์ที่มีความใจร้อนนะโกรธง่ายหายโกรธเร็วเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วค่ะแต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะมีความเป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นในตนเองรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรีนะคะเป็นคนที่แบบพอตัดสินใจทำอะไรก็จะโฟกัสจะจริงจังทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อได้มาซึ่งผลลัพธ์ในสิ่งที่ปรารถนานี่คนเกิดวันอาทิตย์เลยนะคะมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นมีความทะเยอทะยานก็ได้ค่ะนี่คือตัวตนของคุณนะคะและนี่คือหน้าไพ่ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 การเรียงหน้าไพ่แบบนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นหน้าไพ่ชัดเจนเห็นไหมคะว่าหน้าไพ่ Jitdermtae ของอาจารย์เนี่ยดูง่ายเพราะหน้าไพ่เนี่ยจะมีข้อความคำทำนายให้เรียบร้อยเห็นไหมคะมีข้อความคำทำนายให้เรียบร้อยและอาจารย์ก็มีอีบุ๊กเตรียมพร้อมในเรื่องของคำทำนายที่เจาะลึกลงไปเพิ่มเติมให้นะคะอธิบายถึงลักษณะรายละเอียดสอนคุณในตัวเลยนะคะว่าคุณจะต้องสังเกตอะไรบ้างในไพ่แต่ละใบนะคะทำนายเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็คำแนะนำนะคะเปิด1ใบก็ได้คำตอบวันนี้เปิด12ใบเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1ค่ะตัวตนของคุณในสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้คุณได้ข้อความว่าผู้ให้นั่นหมายถึงว่าเหตุการณ์ภาพรวมในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะจะมีเรื่องการช่วยเหลืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะเป็นตัวคุณนะคะเป็นผู้ support ช่วยเหลือคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนอยู่ในครอบครัวเป็นเรื่องการดูแลเอาใจใส่ห่วงใยสนับสนุนหรือตัวคุณเองอาจจะได้รับในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลืออุปถัมภ์อาจจะเป็นเรื่องของการเงินหรือโอกาสลู่ทางต่างๆนะคะเรียกได้ว่าจะเป็นทั้งผู้ให้และก็เป็นผู้รับในคราวเดียวกันนะคะในช่วงขึ้นในแรกเดือนกุมภาพันธ์ค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นคำว่าสติปัญญาเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้การลงมือทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือใช้ทักษะความรู้ความสามารถหรืออยู่ในช่วงการแข่งขันการสอบแข่งขันการสอบชิงทุนการสอบปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะแต่มองว่าปลายทางมีความสำเร็จเกิดขึ้นกลางเดือนค่ะเรียกได้ว่าใครที่รอในเรื่องการปรับเปลี่ยนสอบสัมภาษณ์ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนรูปแบบงานสอบในเรื่องการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือสอบแข่งขันอะไรมีอุปสรรคเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนแต่กลางเดือนค่ะคุณจะมีความสำเร็จวางแผนดีๆทุ่มเทตั้งใจเด็กขยันมาคือทิศทางความสำเร็จมาเน้นเรื่องการสื่อสารพูดคุยตำแหน่งเรื่องของการเงินก็จะมีทิศทางที่ดีจะมีรายรับที่ดีอะไรบางอย่างเข้ามานะหลากหลายช่องทางหรือสิ่งที่คิดที่รอคอยอยู่ก็จะเกิดผลลัพธ์ลงทุนในเรื่องของการเงินก็จะมีทิศทางที่ดีเน้นในเรื่องของการลงทุนด้านสื่อออนไลน์เทคโนโลยีทุกรูปแบบคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งคล่องตัวได้ใช้ความรู้ทักษะความสามารถในการสร้างรายรับรายได้แต่อาจจะพบอุปสรรคอยู่บ้างหากมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันกับคนในครอบครัวมีความอึดอัดใจก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยละกันนะคะอึดอัดอุปสรรคติดขัดไม่สามารถทำอย่างที่ใจเราต้องการได้แต่เรื่องของการเงินก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะได้ดูว่าจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินจะมีโชคบางอย่างด้านการเงินเกิดขึ้นละกันค่ะความรักคนมีคู่ รอบทิศทางเป็นเรื่องของความสุขความสำเร็จ หรือช่วงนี้คุณจะมีดวงเดินทางกับคนรักกับคนในครอบครัว อาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน หรือเป็นการเดินทางไปติดต่อในเรื่องต่างๆ ที่ทำร่วมกันก็มีความสำเร็จ หรือเป็นช่วงการปรับความเข้าใจเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันค่ะ คนโสดพบใครบางคนเข้ามาคอย support ช่วยเหลือสนับสนุนหรืออาจจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือดูแลคนในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ก็เรียกได้ว่าจะมีคนถูกใจเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็สามารถเปิดใจเรียนรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์ได้ค่ะสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้มีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกุมภาพันธ์แต่คุณจะผ่านไปได้คุณจะผ่านไปได้ไพ่เจรไนมา เป็นเรื่องการปรับการแก้ไขการเปิดใจการลงมือทำเพราะพื้นดวงคุณมี The Sun มามี The Star มาถึงแม้ว่ามันจะมีความอึดอัดใจแต่ปลายทางมันมีความสำเร็จอึดอัดอะไรบางอย่างกังวลกับบางสิ่งที่กำลังทำอยู่วางแผนดีๆค่ะ ความสำเร็จค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นมีผู้คนให้การต้อนรับให้การสนับสนุนสิ่งที่คุณลงมือทำเกิดผลลัพธ์เกิดความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือเรียกว่าจะพบหนทางในการปรับเปลี่ยนแก้ไขเรื่องที่ว้าวุ่นใจที่เป็นอุปสรรคต่างๆ ให้มันลงตัวได้ อาจารย์มองว่าทุกอย่างจะเริ่มลงตัวได้ช่วงกลางเดือนนะคะ ต้นเดือนอาจจะมีความติดขัดอยู่บ้างแต่ The Sun มา The Star มาเลยนะ โดดเด่นสำเร็จเป็นช่วงลางการก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆ เน้นวางแผน เน้นขยัน เน้นลงมือทำเน้นเรียนรู้ เน้นลงมือทำและเรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงชะตาค่อนข้างเปิดทางกลางเดือนจะพบเรื่องดีๆ ต่างๆ มากมายหรือจะมีโชคด้านการเงินมีโชคลาภการเงินเกิดขึ้นด้วยก็ได้ค่ะ และนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดแบ่งปันออกไปและใครที่ต้องการดูดวงด้วยไพ่จิตเดิมแท้ของอาจารย์ ติดต่อเข้ามาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไพ่จิตเดิมแท้ชุดนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงาม และมีสีสันที่สดใส มีจำนวนถึง 99 ใบค่ะ หน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะ จะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ มีอีบุ๊กค่ะ ที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพ รายละเอียดต่างๆ หรือความหมายต่างๆ รวมทั้งมีคำทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง 99 ใบค่ะ